เช็คสัญญาณเตือนโลหิตจาง คุณกำลังมีอาการแบบนี้อยู่ไหม คนที่มีภาวะโลหิตจางนะคะ มักจะมีอาการตามนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ มักจะมีอาการขี้หนาว มือเท้าเย็นง่าย แล้วก็ทนอากาศเย็นไม่ได้ค่ะ สองนะคะ มักจะมีเยื่อบุตา ลิ้น เล็บ ผิวที่ซีดนะคะ สามค่ะ มึนงง วิงเวียน หน้ามืด หรือจะวูบได้ง่ายค่ะสี่นะคะ จะมีอาการเหนื่อยง่าย ใจหวิว แล้วก็ใจสั่นค่ะ ห้าค่ะ จะมีเหงื่อออกหรือว่าชื้นๆที่ฝ่ามือฝ่าเท้า ซึ่งบ่งบอกว่าหัวใจทำงานหนักนะคะ หกค่ะ ง่วงนอนระหว่างวัน อ่อนเพลีย ไม่ค่อยกระปี้กระเป๋า อยากนอนต่อนะคะ และมักจะนอนไม่หลับแล้วก็ฝันบ่อยนะคะ เจ็ดค่ะ ในผู้หญิงประจำเดือนจะมาน้อย สีจาง ปวดท้องรอบเดือนได้ง่ายค่ะ แปดค่ะ ดวงตามักจะหมองขอบตาค้ำนะคะเก้าค่ะ ผมจะร่วงง่ายแล้วก็ผมจะงอกไวค่ะ สิบค่ะ ความดันมักจะต่ำแล้วก็หัวใจเต้นเร็วค่ะ สิบเอ็ดนะคะ ก็คือตัวเล็บนะคะ ก็จะเล็กเรียบแบนนะคะ แล้วก็เล็บปุ้มเล็บงุ้มค่ะ และนี่ก็เป็น สิบเอ็ด สัญญาณเตือนของคนที่มีภาวะโลหิตจางนะคะ หากใครที่กำลังมีอาการไหนอยู่ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้ค่ะ หากใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ แล้วก็ติดตามช่องของหมอนะคะ และหมอจะมาอัปเดตคลิปสาระความรู้ดีๆด้านสุขภาพให้ทุกวันค่ะ